ครับต่อไปก็จะเป็นเทคนิคในการเพิ่ม ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่ม ลูกศรเลื่อน Slide ไปทางซ้ายทางขวาหรือก่อนหน้า หรือว่า ลำดับถัดไปนะครับ วิธีการก็คือ เลือกนะครับแทรก เลือกรูปร่างนะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเห็นปุ่มปฏิบัติการนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับลูกศรด้านซ้ายปุ๊บเสร็จแล้วก็มาลากนะครับ ลากลงไปบริเวณด้านล่างนะครับของ Slide หลังจากลากเสร็จแล้วนะฮะก็จะมีการกำหนดค่าว่า เราต้องการให้ Slide นี้เปลี่ยนไปก่อนหน้าหรือไม่นะครับ หรือภาพนิ่งนะครับ สมมติว่าเราต้องการกำหนดเป็นภาพนิ่งก่อนหน้านะครับ เราก็เลือกตกลง ลูกศรที่เรากำหนดมาเนี่ยสามารถ ปรับเปลี่ยน สีได้นะครับ โดยเลือกที่รูปแบบนะครับ แล้วเปลี่ยนลูกศรตามที่เราต้องการนะครับผมสมมติว่าผมเลือกสีเหลืองนะครับ หรือต้องการทำลูกศรเลื่อน Slide นะครับ ไปทาง ด้านขวาหรือ Slide ต่อไปนะครับ ก็คลิกแล้วก็ลากนะครับ แบบนี้ แล้วก็เลือกภาพนิ่งถัดไปนะครับ แล้วกดตกลง แล้วก็ปรับ รูปแบบของตัวอักษรให้ สวยงามนิดหนึ่งนะครับ หรืออาจจะปรับคนละสีก็ได้นะจะให้เห็นความแตกต่างนะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด Slide โชว์ เสร็จแล้วก็ลองกดเมาส์ดูนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรากดเมาส์เสร็จแล้วนะครับ บริเวณลูกศรนะ Slide ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ วิธีการหนึ่งนะครับ ในการที่จะ ตั้งนะครับการเลื่อน Slide โดยที่ เรากำหนด ในการกดให้มันเปลี่ยนนะครับ